สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแนนอีกครั้งค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพชรบูรณ์ของเราค่ะแต่ว่าเพชรบูรณ์ของเราวันนี้เป็นเทปพิเศษนะคะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะแต่แนนพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งที่นี่นะคะมีสถานที่สำคัญสำคัญหลายอย่างเลยค่ะและหนึ่งในนั้นนะคะก็คือที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะที่นี่ค่ะก็คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเองนะคะซึ่งที่นี่ค่ะเป็นหนึ่งในโครงการดีๆนะคะที่เรียกว่าเป็นการพลิกฟื้นผืนป่าจากที่แห้งแล้งกลายเป็นที่อุดมสมบูรณ์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะท่านนายกอัครเดชทองใจสดของเรานั้นท่านมีภารกิจค่ะที่จะต้องมาศึกษาดูงานนะคะเพราะว่าท่านได้เข้าอบรมในหลักสูตรเสาหลักของแผ่นดินนะคะซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในภารกิจของท่านค่ะรายการเพชรบูรณ์ของเราเห็นว่า เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสดีนะคะที่ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์จะได้มาเรียนรู้พร้อมๆกันดังนั้นวันนี้เลยขออาสาตามติดท่านนายกมาร่วมดูภารกิจกันนะคะจะมีความสำคัญอย่างไรและให้ความรู้อะไรกับเราได้บ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Outside there's a boxcar waiting. Outside the family store. Oh, oh, oh. Out by the fire breathing. Outside we wait till face turns blue. I know the nervous walking.
คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการศึกษาดูงานนะคะก่อนอื่นเราก็ควรจะต้องมาทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กันก่อนนะคะว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างไรนะคะทำไมถึงเป็นเหตุผลให้หลายๆหน่วยงานนะคะต้องเข้ามาศึกษาดูงานแล้วก็นำความรู้ที่ได้นะคะไปใช้ในการพัฒนาชุมชนของตนเองกันนะคะซึ่งผู้ที่จะมาให้ความรู้ได้ดีที่สุดนะคะทุกท่านได้ทำความรู้จักกันนั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นเจ้าบ้านของที่นี่เลยค่ะวันนี้นะคะนันได้รับเกียรติค่ะจากท่านพันตำรวจโทนพคุณบำรุงพงศ์ค่ะซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการนะคะของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้นั่นเองค่ะมาพูดคุยกับท่านเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะท่านรองวันนี้ต้องรบกวนนิดหนึ่ง
สวัสดีครับ ครับยินดีครับ
นะคะก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะทราบค่ะว่าที่นี่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่นี่มีความสำคัญอย่างไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน6ศูนย์ที่พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ตั้งขึ้นเพราะศูนย์ศึกษาพัฒนาเนี่ยไม่ได้มีแต่ที่นี่จะมีทั่วทุกภาค
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างภาคเหนือก็จะมีห้วยฮ่องไคร้ภาคอีสานภูพานสกลนครภาคกลางก็
อืม
เขาหินซ้อนที่ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ภาคทะเลเราก็มีที่อ่าวคุ้งกระเบนจันทบุรีภาคใต้ก็พิกุลทองนราธิวาสห้วยทรายก็เป็นโซนตะวันตกนี่เองนะฮะ
ค่ะ โอ้ อ๋อค่ะแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยค่ะที่ทำให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านมีพระราชดำริที่อยากจะมาฟื้นฟูที่นี่มาจากอะไรคะ
จริงๆแล้วศูนย์ศึกษาการพัฒนาทุกแห่งเริ่มต้นจากสภาพเสื่อมโทรมของแต่ละที่ทั้งนั้นเลยนะเพราะในยุคหนึ่งเนี่ยเราเริ่มใช้ธรรมชาติกันอย่างเกินความจำเป็นนะฮะวันนั้นเราไม่เคยคิดถึงธรรมชาติเราคิดอย่างเดียวสร้างรายได้ธรรมชาติแวดล้อมถูกทำลายไปก็เกิดความเสื่อมโทรมขึ้นมาซึ่งแต่เดิมจริงๆของห้วยทรายไม่ได้เสื่อมโทรมเลย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ห้วยทรายจริงๆเดิมอยู่ในเขตพระราชนิเวศมฤคทายวันของรัชกาลรัชกาลที่6นะ
อ๋อเหรอคะคือถ้าย้อนไปสมัยรัชกาลที่6ที่นี่คือสมบูรณ์มาก
ตรงนี้ โอ้โหเป็นป่าผืนใหญ่เลยแหละเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารแล้วก็มีเนื้อทรายเป็นสัตว์ประจำถิ่นเขาเลยเรียกว่าห้วยทรายใช่คือขึ้นมาตามห้วยก็จะเจอเนื้อทรายตลอด
เป็นป่าเลย อ๋อ อ๋อก็เลยทำให้เป็นห้วยทราย อ๋อแต่ตอนนี้กลายเป็นห้วยที่เต็มไปด้วยทราย
นะ ใช่หลายคนเลยเข้าใจผิดคิดว่าเนี่ยห้วยทรายมาจากคำนี้จริงๆไม่ใช่มาจากเนื้อทรายแต่พอวันหนึ่งหลังจากที่รัชกาลรัชกาลที่6สวรรคตก็ไม่มีพระราชวงศ์มาประทับที่พระราชนิเวศนะฮะประกอบกับประเทศเราเริ่มพัฒนากันแบบอะไรเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวเพื่อการอุตสาหกรรม
<laughs> อ๋อคือมาจากเนื้อทราย ค่ะ ค่ะ อ๋อเริ่มมีการส่งออกอะไรด้วย
ก็เริ่มมีประ ชาชนก็เลยเริ่มลุกเข้ามาย้ายถิ่นฐานเข้ามามาตัดต้นไม้นี้ออกหมดเลย
เห็นว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ดีเหมาะกับการเพาะปลูก
ใช่ดินดีสมัยนั้นดินดีมากพอถางออกไปก็ปลูกกันเป็นสับปะรดที่เนี่ยนะเนี่ยภาพเดิมๆไม่ใช่เห็นต้นไม้อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้มันคือไร่สับปะรดขนาดสุดลูกหูลูกตาเลย
ค่ะ โอ้เหรอคะคือถ้าขับผ่านมาปุ๊บนี่จะเห็นเป็นที่เตียนๆแล้วมีแต่ต้นสับปะรดเรียงราย
โล่งหมดเลย เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้มองผ่านไปช่องเขาตรงนี้จะเห็นชายหาดเลย
เหรอคะโอ้โฮแสดง
อาคารตรงนี้ก็เป็นโรงงานสับปะรดเก่า
อ๋อ
นะฮะเพราะแทบไม่มีอะไรอยู่ในพื้นที่นี้เลย
อืมค่ะ
พอปี 2525 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จมาที่พระราชนิเวศ ทอดพระเนตรเนี่ยถึงกับมีพระดำรัสเลยว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้จะเป็นทะเลทรายในที่สุดก็เลยมีพระราชดำริให้ตั้งศูนย์ห้วยทรายขึ้นมาเมื่อวันที่
อืม
5 เมษายน 2526 เป็นต้นมานะฮะ
อ๋อก็คือจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ครับเป็นจุดเริ่มต้น
แล้วหลังจากนั้นการดำเนินงานของเราคือยังไงคะในการฟื้นฟูโอ้โฮมันฟังดูยากมากเลยจากไร่สับปะรดสุดลูกหูลูกตาให้กลับมากลายเป็นผืนป่าเหมือนเดิม
จริงๆเนี่ยโดยระบบของศูนย์ศึกษาการพัฒนาไม่ใช่ที่ห้วยทรายที่เดียวทุกที่เหมือนกันหมด
ค่ะยังไงคะ
พระองค์ท่านเนี่ยมีสายพระเนตรที่ก้าวไกลมากนะ
ค่ะ
พวกเราเพิ่งเริ่มมีศูนย์ราชการกันไม่กี่ปีนี้ถูกไหมเพิ่งรู้จักคำว่าบูรณาการกันไม่กี่ปีนี้แต่ที่ไหนได้พระเจ้าอยู่ให้พวกเราใช้มาตั้งแต่ศูนย์แรกเปิดในปี
อืมค่ะ ใช่ ค่ะ
22 คือเขาหินซ้อน
โอ
เพราะศูนย์ทุกศูนย์เนี่ยจะมีทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการดำเนินชีวิตของประชาชนเนี่ยมาเข้าทำงานอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์เป็นป่าไม้เป็นประมงเป็นเกษตรและพระองค์ท่านก็จะมีทรงพระโปรดเกล้าให้หน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดเป็นหัวเรือ
้ ค่ะ
นะที่นี่ก็เลยใช
อ๋อในการที่จะประสานงานทั้งหมด่
ที่นี่พระองค์ท่านก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นกองอำนวยการให้กับศูนย์นี้นะเห็นไหมมันแปลกไหม
อ๋อ ตำรวจต้องมาพิทักษ์ป่ากันแล้วตอนนี้
ใช่แปลกมากแต่ว่าจะเป็นเหมือนพระองค์ท่านสอนให้เราเห็นรูปแบบการทำงานอย่างบูรณาการว่าเราทำงานร่วมกันอย่างไรตำรวจไม่ใช่ว่าแค่จับผู้ร้ายอะไรได้ก็สามารถใช้ความเชี่ยวชาญของเรามาช่วยงานได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ
เช่นในเรื่องของการวิเคืราะห์พื้นที่การจัดลำดับการทำงานการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอนก็มาทำงานร่วมกับเขานะฮะซึ่งในการทำงานครั้งแรกเนี่ยนะก็ยากตรงที่ว่าเราจะต้องจัดระเบียบพื้นที่ของประชาชนที่ลุกเข้ามาเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ อืม
นะเพื่อให้เขาเนี่ย ไปอยู่ในที่ที่เราต้องการ
คือเพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นตั้งศูนย์คือชาวบ้านก็ยังปลูกสับปะรดกันอยู่ยังเป็นไร่สับปะรดเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็มีการถือครองที่ดินแล้วก็มีการถือครองที่ดินอยู่นี่ด้วย
อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนมีที่รอบๆเนี่ยก็โอเคบ้านใครบ้านมันก็ค่อยเจรจาบ้านใครบ้านมัน
ค่ะ
ส่วนคนที่ละทิ้งถิ่นฐานมาอันนี้ไม่มีที่ไปแล้ว
โอ้
พระองค์ท่านก็มีพระดำริให้จัดที่ทำกินให้กับราษฎรส่วนนี้ซึ่งถ้าเรามองกันแบบ ง่ายๆก็คือเอ๊ะเขาไม่มีที่ไปก็จัดจริงๆไม่ใช่เพราะวันนั้นถ้ารับสั่งให้ออกเขาก็ต้องออกที่นี่เขตวังอ่ะถูกไหมแต่เขาไปไหนล่ะคนเรายังต้องทำมาหากินผมว่าป่าแก่งกระจานต้องโดนอีกบานแน่เลยเขาต้องไปตัดที่นั่นต่อถูกไหมแต่นี้พระองค์ท่านกันปัญหาเลยไงก็คือเอาไว้ซะที่นี่แล้วก็สอนทำกินให้ถูกซะเราก็ตัดปัญหาเรื่องการทำลายป่าไปเลยแล้วกลับให้เขาเนี่ยมาช่วยกันปลูกป่าที่นี่ดีกว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ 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 ให้เขามีใจที่รักอยากจะเห็นป่ากลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง
ใช่พระองค์ท่านรับสั่งบอกว่าให้เขามีส่วนร่วมปลูกดูแลรักษาและใช้ประโยชน์จากป่าผืนนี้เพื่อไม่ต้องบุกรุกทำลายป่าอีกต่อไปซึ่งตรงนี้จะเห็นสายพระเนตรที่ยาวมากเลยวันรับสั่งตั้งศูนย์ต้นไม้ต้นแรกยังไม่ลงแผ่นดินเลย
ค่ะ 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 อืม
แต่พระเจ้าอยู่หัวมองเป็นป่าให้คนมาใช้แล้วอะ
โอ้โฮแล้วที่สำคัญคือสามารถสร้างให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกร่วมกันได้
ใช่ไหมฮะ ใช่จ้ะ
คือทุกคนต้องตัดความรู้สึกต้องการของตัวเองออกไปเพื่อให้ส่วนรวมได้มีโอกาส
ใช่ อย่าว่าแต่ว่าเป็นคน
มากขึ้น
ประชาชนทั่วที่นี่ก็แบ่งเป็น2กลุ่มอีกนะ
เหรอคะ
พระองค์ท่านจัดกลุ่มหมู่บ้านให้เนี่ยชาวไทยพุทธก็อยู่หมู่บ้านหนึ่งมุสลิมก็อยู่หมู่บ้านหนึ่ง
อ๋อคือที่นี่มีมุสลิมด้วย
มีด้วย
อ๋อแต่ทุกคนก็ยังอยู่ได้อย่างสันติ
อ้าว ที่นี่เคยทำนะท่านเจ้าอาวาสนะท่านโตอิหม่ามมานั่งอยู่ด้วยกันนะ
เหรอคะ
บรรยายทำให้ทั้งคนพุทธมุสลิมฟังด้วยกันนะเคยทำมาแล้วนะ
โอ้ดีมากเลย โอ้คือวิถีชีวิตอีกมุมมองหนึ่งที่เรามองเห็น
ใช่จะได้ให้คนได้เห็นว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติศาสนาความแตกต่างกันทางความเชื่ออย่างไรก็ตามล้วนแล้วแต่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างเท่าเทียมกันทุกคน
ค่ะ คนภายนอกบ้างดีกว่าที่เข้ามาศึกษาที่ศูนย์พัฒนาแห่งนี้เขามารับรู้อะไรแล้วเอาไปใช้พัฒนาอะไรต่อ
ที่เนี่ยก็มีกลุ่มคนในหลายกลุ่มที่จะเข้ามานะจริงๆแล้วในศูนย์เนี่ยพระองค์ท่านบอกว่าความเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติก็คือสิ่งที่เราแสดง ศึกษาค้นคว้าก็จะถูกจัดแสดงไว้ในพื้นที่จริง
ค่ะค่ะไม่ต้องมีการปลูกสร้างใดๆทั้งสิ้น
นะ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแหละแล้วคนก็เข้ามาดูเพื่ออะไรไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตของเขานะหรืออาจจะเพียงเข้ามาศึกษาอบรมกับศูนย์ซึ่งเราก็มีหลักสูตรอบรมกันทุกปี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งแค่เข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจและได้รับความรู้กลับไปด้วยก็ได้รับสั่งอย่างนี้เลย
แค่นี้ก็คุ้มผ่านมาตั้งแต่ปี26ตอนนี้ปี56 30 ปีพอดี
56 ใช่
ท่านก็ยังคงเหมือนกับหวนกลับมาดูตลอด
ใช่ ก็ตอนช่วงแรกๆที่ตั้งศูนย์ที่เนี่ย10 ปีแรกของการจัดตั้งเสด็จ11 ครั้งอ่ะ
โอ้โฮใส่พระทัยมาก่
11 ครั้งใช
ค่ะ
จะทรงมาติดตามงานทรงพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม
นะจนกระทั่งทุกอย่างนี่เกิดขึ้นเป็นรูปเป็นร่างได้หมดเลย
ค่ะ
นะ
ไหนคะ
พื้นที่ของศูนย์ห้วยทรายที่เป็นพื้นที่โครงการเนี่ย10,000 กว่าไร่ พื้นที่ฟื้นฟูป่านี่ 8,900 ไร่
อ๋อคือแยกอ๋อมันจะมีส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งจะเป็นสำนักงานเป็นอ่างเก็บน้ำนะเป็นหมู่บ้านอีก2หมู่บ้านนะส่วนที่เหลือก็อีก 8,900 ไร่คือพื้นที่ป่าที่ฟื้นฟูขึ้นมาทั้งหมด
แต่ก็เยอะนะคะจะจาก 10,000 ไร่ 8 8 9 ก็คือ
เยอะใช่
80%
ใช่
80% ของพื้นที่ในการศึกษาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลูกจริงฟื้นฟูจริง
ใช่ ทั้งดินทั้งน้ำทั้งป่า
ค่ะ
พวกนี้ต้องทำออกมาจนกลายเห็นสภาพทุกวันนี้นะครับ
ค่ะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับภาพบรรยากาศในการศึกษาดูงานกันเริ่มต้นจากการพูดคุยในห้องประชุมกันก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ต้องรบกวนท่านรองอีกหนึ่งครั้ง
ครับผม
ในการพาแนนแล้วก็รวมทั้งคณะศึกษาดูงานทั้งหมด
ครับ
ในการเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆนะคะ
ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณท่านรองมากๆเลยค่ะวันนี้มาพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ครับยินดี ครับ ตัวชี้วัดคือของศูนย์เราเนี่ยทำงานจะมีการเก็บตัวชี้วัดตลอดทั้งเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าเรื่องการเกษตรกรรมจะมีการเก็บหมดนะฮะเก็บข้อมูลหมดฮะทางเป็นทางวิชาการนะเลยครับ คนจน
Outside there's a
มูมีแต่หนี้สินจะคิดแทนใครได้
car waiting. Outside the family store. Oh, oh, oh. Out by the fire breathing. Outside we wait till face turns blue. I know the nervous walking. I know.
คุณผู้ชมคะจากการเรียนรู้ในภาคของการบรรยายนะคะซึ่งทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการหลักสูตรของแผ่นดินเนี่ยก็ได้ตั้งใจฟังบรรยายอย่างเต็มที่ไปร่วมๆกว่า 2 ชั่วโมงเลยนะคะและตอนนี้ค่ะก็มาถึงช่วงเวลาของภาคปฏิบัติกันแล้วค่ะโดยท่านรองของเรานะคะที่เป็นผู้ดูแลที่นี่เนี่ยก็ได้มาพาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมสถานที่ด้านนอกค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการยกตัวอย่างนะคะถึงภูมิปัญญาโดยเฉพาะเรื่องของหญ้าแฝกนะคะแล้วก็จะแบ่งเป็นส่วนต่างๆนะคะที่อธิบายให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับแนวความคิดนะคะแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะว่าท่านเนี่ยมีพระราชดำริพระราชดำรัสอย่างไรบ้างนะคะก็เนี่ยค่ะตอนนี้จะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าคณะนักเรียนของเรานะคะคณะผู้บริหารของเราเนี่ยก็ตั้งใจนะคะศึกษาความรู้อย่างเต็มที่เลยแม้ว่าวันนี้นะคะแดดจะแรงมากๆอุณหภูมิประมาณ 36 องศาได้นะคะแต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อค่ะฟิตเต็มที่สู้เต็มที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าที่นี่เขามีความรู้อะไรมาฝากกันบ้างค่ะ
อยู่ประมาณ 2-3 นิ้วแต่ก็แข็งนะฮะส่วนประเภทที่4เนี่ยอันนี้จะมีพวกหินนะเนื้อจะมีหินปนอยู่มากครับทั้ง4ก้อน และดินพวกนี้แถวนี้จะเป็นอย่างนี้หมดเลยครับเดี๋ยวลองให้เจ้าที่สกัดให้ดูครับเนี่ยทุกที่ตรงนี้เลยครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
Oh, oh, out by the fire breathing.
นะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นที่เราปลูกแฝกกันที่นี่นะที่เห็นปลูกต้นไม้ต้องสกัดอย่างนี้นะครับ
Outside we wait till face turns blue.
ไม่ได้ใช้จอบเลยครับจอบไม่มีสิทธิ์ได้กินเลย
I know the nervous walking.
ครับ ทุบ
I know the dirty beard hangs out by the boxcar waiting. Take Away to nowhere plains. There is a wait so long.
คุณผู้ชมคะได้เห็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะของการศึกษาดูงานกันไปแล้วแต่หลายๆคนก็คงจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วจากความรู้ทั้งหมดที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาได้มาศึกษากันเนี่ยครั้งนี้จะสามารถนำมาต่อยอดได้อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต่อยอดสร้างสิ่งดีๆให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ได้อย่างไรนะคะซึ่งต้องมาพูดคุยกับผู้ใหญ่ใจดีของเราท่านนี้เลยนะคะท่านก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านอัครเดชทองใจสดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายกดอยคะวันนี้ต้องเปลี่ยนจากนักการเมืองมาเป็นนักเรียน
ครับ <laughs> ครับผม
วันนี้จริงๆแล้วกิจกรรมวันนี้คืออะไรคะอยากให้อธิบายค่ะ
ครับ ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินนะครับแล้วก็วันนี้เป็นงานที่เรามาดูงานตามโครงการพระราชดำริซึ่งในหลักสูตรเนี่ยจะแบ่งเป็น6กลุ่มด้วยกันนะครับก็จะเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มก็จะเป็นกลุ่ม
ค่ะ อืม
ใช้ชื่อของโครงการพระราชดำริแต่ละกลุ่มนะครับอย่างของผมเนี่ยจะอยู่กลุ่มห้วยทรายนะครับ
อ๋อ
บางกลุ่มก็จะใช้กลุ่มพิกุลทองกลุ่มห้วยข้องไคล้กลุ่มอ่าวคุ้งกระเบนอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็คือแยกไปที่หน่วยพัฒนาเนี่ยทั้งหมดทั่วประเทศไทยเลย
อ่าใช่ใช่ คือนักศึกษาหลักสูตรเนี่ยก็จะ มีทั้งหมด150กว่าคนนะครับก็แบ่งออกเป็น 6กลุ่มกลุ่มละ20กว่าคน
ค่ะ ค่ะ
ครับ ผมในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มของกลุ่มห้วยทราย
อ๋อค่ะ
นะครับวันนี้เราก็ พาคณะนะครับนักศึกษาด้วยกันเนี่ย มาเรียนรู้แล้วก็มาศึกษาดูงาน ยังสถานที่โครงการพระราชดำริห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งเราก็มีโอกาสได้
ค่ะ
ฟังบรรยายแล้วก็เข้ามาดูสถานที่จริงเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะ
ค่ะ
รักในหลวงแต่ไม่รู้ว่าในหลวงทำอะไรบ้างนะครับวันนี้ได้มามีโอกาสมาที่โครงการ
อืม
แห่งนี้นะครับโครงการห้วยทรายก็รู้สึกว่าได้รับประโยชน์และได้ความรู้อะไรอีกมากมายที่จะนำกลับไปนะครับ
ค่ะ
ปรับให้มันเข้ากับจังหวัดเพชรบูรณ์เราได้
อ๋อสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้
ครับ ใช่ใช่ใช่
อย่างตอนนี้ที่ได้เห็นไปคร่าวๆเนี่ยคิดว่าน่าจะนำไปปรับปรุงในประเด็นมุมมองด้านใดบ้าง
คือในเรื่องของการปลูกป่าเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องของความอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งแต่ละโครงการที่เป็นโครงการพระราชดำริเนี่ยก็เป็นโครงการที่สอดแทรกแล้วก็สอน
ค่ะ
การใช้ชีวิตประจำวันการทำมาหากินความเป็นอยู่ที่ พี่น้องประชาชนควรจะอยู่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตัว ผู้บริหารจังหวัดอย่างผมเนี่ย
ค่ะ
ควรจะนำแนวทางพระราชดำริเนี่ยไปปรับกับหลักการบริหารเพื่อที่จะให้มันเข้ากับจังหวัดเพชรบูรณ์เราอย่างไร
อื
คงจะต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะ
ม ค่ะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอันนี้เป็นเพียงแค่1กิจกรรมในหลักสูตรเท่านั้นแต่สำหรับหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยค่ะจริงๆแล้วผู้ที่มาเรียนรู้เนี่ยค่ะต้องการอะไรจะได้รับอะไรคะ
ครับ ก็หลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ เหมือนกับจะต้อง ให้เข้ามาศึกษา บทบาทแล้วก็โครงการพระราชดำริเนี่ยที่มีความสำคัญในการที่จะมุ่งเน้นเป็นเรื่องอะไรอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปขยายผล
ค่ะ
ต่อให้ พี่น้องประชาชนหรือราษฎรเนี่ยได้รับรู้นะครับถึง บทบาทของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยที่
ค่ะ
ได้ทำมาโครงการต่างๆโครงการพระราชดำริต่างๆหลายพันโครงการด้วยกันนะครับแต่ว่าเรามาศึกษาโครงการที่เป็นหลักๆที่ว่าเราจะสามารถไปปรับใช้ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็ไม่มีใครเคยรู้ว่าในหลวงทำโครงการพระราชดำริถึง 6,000 กว่าโครงการนะครับ
โอ้
6,000 กว่าโครงการ
โอ้โฮ
อย่างนี้คือหนึ่งในโครงการที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้กำหนดนะครับให้มีโครงการเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งศึกษาอะไรต่างๆตั้งแต่ปี
ค่ะ
2522
ค่ะ
นะครับจนมาถึงปัจจุบันครับ
อืมมีอย่างหนึ่งค่ะเชื่อว่าหลายๆคนคงสงสัยนะคะว่าโอ้โฮบางคนก็เห็นว่านายกน้อยเนี่ยประสบความสำเร็จมาถึงขั้นนี้เป็นที่นับถือนะคะของคนหลายๆคนเนี่ยเพราะฉะนั้นการันตีได้ถึงศักยภาพของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ ครับ
และศักยภาพเต็มเปี่ยมขนาดนี้แล้วเนี่ยยังมาหาความรู้เพิ่มเติมอีก
ครับผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องคือความรู้เนี่ยมันไม่มีวันจบอะฮะนะมันไม่มีวันจบฉะนั้นเนี่ยเรื่องต่างๆเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมก็เกิดมาก็รักในหลวงแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่รักในหลวงเนี่ยก็รู้แต่ว่าเราโตขึ้นมาก็ในหลวงทำโครงการอะไรบ้างโครงการห้วยทรายโครงการห้วยข้องไคแต่จริงๆเนี่ยไม่ได้เข้าไปสัมผัสลึกๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้รู้ลึกแต่วันเนี้ย
ที่ว่าทำอย่างไร
ใช่พอวันนี้เรามีโอกาสเข้ามาดูมารู้ลึกแล้วว่า ท่านพระองค์ทำอย่างไร แล้วก็ทำไมสายพระเนตรถึงได้ยาวไกลขนาดนี้
ค่ะ อืม
มองเห็นภาพในอนาคต20 ปี 30 ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
พยายามบอกพยายามเตือนทุกคนว่าควรจะต้องทำอย่างนี้นะควรจะต้องทำอย่างนั้นแล้ววันนี้มันก็เป็นผลจริงๆฮะ
อืมค่ะนี่เลยนะคะก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะที่เรียกว่าเป็นความประทับใจ
ครับ ครับ
จากนายกน้อยของเรานะคะสุดท้ายค่ะเราอยากจะให้ฝากอะไรถึงพ่อแม่พี่น้องที่กำลังชมอยู่สักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เคารพรักครับวันนี้ช่วงนี้เนี่ยคงจะไม่ค่อยได้ลงพื้นที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์มากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมาศึกษา โครงการ ตามพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามหลักสูตรของเสาหลักของแผ่นดินนะครับก็มีโอกาสที่จะมาได้รู้จัก
ค่ะ
เพื่อนๆข้าราชการอีกจำนวนมากแล้วก็มาเรียนมาศึกษาแล้วก็มาหาความรู้อย่างนี้เพื่อที่จะเอาไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์กับจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราครับ
ค่ะยังไงก็เชื่อแน่นอนว่าความรู้ต่างๆที่เราได้มาทำในวันนี้จะต้องคืนกลับไปเป็นสิ่งดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แน่นอนนะคะวันนี้ขอขอบคุณท่านนายกอัครเดชมากๆที่มาพูดคุยกันค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผมยินดีครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งท่านนะคะที่เรียกว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการเป็นผู้บริหารนะคะอย่างมากมายแล้วก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่มาร่วมในหลักสูตรเสาหลักของแผ่นดินอีกหนึ่งท่านด้วยนะคะวันนี้ท่านก็จะมาพูดคุยกับเราด้วยค่ะท่านคือท่านพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ท่านคะก่อนอื่นขออนุญาตให้ท่านแนะนำถึงผลงานอาจจะไม่ต้องบอกทั้งหมดเพราะคงไม่มีเวลาไม่พอเอาหลักๆดีกว่าค่ะกับประสบการณ์ที่ผ่านมา
ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสร่วมเดินทางมากับ นักศึกษา หลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาที่ห้วยทรายเนี่ยจากการที่ได้รับฟัง การบรรยายสรุปจากท่านวิทยากรแล้วเนี่ยนะครับทำให้เห็นได้ชัดเจนว่า เมื่อ 20 กว่าปีก่อนเนี่ยพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนขณะนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ จากการที่มีโครงการของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
อย่างแน่นอนนะครับ มีอีกหลายพื้นที่นะครับ ที่มีลักษณะนี้ ส่วนที่นี่เนี่ยได้ทราบได้ข้อมูลว่ามีประมาณ 10,000 กว่าไร่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ พื้นที่เหล่านี้เนี่ย จะเห็นว่าเขียวไปหมดแล้วเมื่อก่อนนี้ไม่มีเลยนะครับอย่างเช่นภาพผาภูเขาเป็นต้นมีแต่ดินนะครับขณะนี้เต็มไปด้วยป่านะครับก็จะทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ